กลับมาพบกับ I know physics a little ในช่วงรู้นิดหน่อย ความรู้เล็กๆ น้อยๆที่จะทำให้การเรียนฟิสิกส์ของน้องๆนั้น ง่ายยิ่งขึ้นครับ คิดว่างั้นนะ โดยในวันนี้เนี่ยกระผมจะมาแนะนำให้น้องๆ ได้รู้จักกับสามเหลี่ยมพิทาโกรัส มุม ห้าสิบสาม สามสิบเจ็ด ครับ ซึ่งมันไม่ได้เป็นมุมพื้นฐานอย่างมุม ศูนย์ สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ และก็ เก้าสิบ แต่มันเป็นมุมที่จะถูกเรียนแยกออกมาทีหลัง และเป็นมุมที่เจอได้บ่อย ในการเรียนวิชาฟิสิกส์ครับ โดยอัตราส่วนของความยาวแต่ละด้านคือ สาม และก็ สี่ ส่วนความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากมีค่าเท่ากับ ห้า ดังนั้นบางคนจึงเรียกสามเหลี่ยมตัวนี้ว่าสามเหลี่ยม สาม สี่ ห้า ซึ่งอัตราส่วนความยาว สาม สี่ ห้า ตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้มีหน่วยเป็นเมตรนะครับ แต่มันเป็นอัตราส่วนของความยาวแต่ละด้านเมื่อคุณเจอกับมุม ห้าสิบสาม สามสิบเจ็ด ในสามเหลี่ยมตัวนี้ครับ ยกตัวอย่างเช่นความยาวด้านนี้คือ หก เมตร ด้านนี้คือ แปด เมตร และด้านตรงข้ามมุมฉากคือ สิบ เมตร ซึ่งถ้าเกิดเราเอาตัวหารร่วมมากอย่างเลขสองมาหารดูเนี่ยก็จะพบว่ามันมีอัตราส่วนคือ สาม สี่ และก็ ห้า ครับ ทีนี้น้องๆเนี่ยจะเริ่มมีข้อสงสัยว่าผมจะจำมุมนี้ได้ยังไงครับ ซึ่งมันง่ายมากครับ เพราะว่าโดยพื้นฐานของสามเหลี่ยมพิทาโกรัสเนี่ยมุมด้านหนึ่งจะถูก fix ไว้ที่ เก้าสิบ องศา มันเลยทำให้มุมที่มีค่าน้อยเนี่ยมีด้านที่กว้าง และมุมที่มีค่ามากมีด้านที่น้อย หรือถ้าจะท่องจำเนี่ยก็คือมุมน้อยด้านกว้าง มุมกว้างด้านน้อย ดังนั้นมุม สามสิบเจ็ด ที่มีค่ามุมน้อยเนี่ยจะมีด้านที่กว้างกว่าก็คือ สี่ ส่วนมุม ห้าสิบสาม ที่มีค่ามากกว่าเนี่ยจะมีด้านที่สั้นกว่าก็คือ สาม ส่วนด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ยคือการรวมกันแบบเวกเตอร์ของด้าน สาม กับ สี่ จึงมีค่าเท่ากับ ห้า ครับ อย่าลืมนะครับ มุมน้อยด้านกว้าง มุมกว้างด้านน้อย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ